สวัสดีท่านผู้ชมกันทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน Minecraft เวอร์ชันใหม่นะ คงจะมีคนโหลดมาทุกคนแล้วนะ ก็คือเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดห้าจุดสาม นะฮะ เวอร์ชันใหม่สามารถเปลี่ยน skin ได้นะ นี่นะ เริ่มแรกมันจะเปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหมฮะ ตรงนี้มันจะเปลี่ยนไม่ได้เลย เปลี่ยนได้แค่ตามเฉพาะพวกนี้ คราวนี้มาใหม่มันเลยได้นะ เรามาดูข้างในกัน เดี๋ยวไปดูนิวกัน นิวนี่คือมันจะมีอะไรมาใหม่นะ เอ้ามีด้วยนะฮะ นี่อะไรเนี่ย เอาไว้เกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์นะฮะ นี่ฮะ เอาเทียบไปกดอีก เราจะมาดูกันนะ ว่าถ้าเกิดใช้คำสั่งที่มันกระพริบคืออาจจะเป็นของ ปลอมอยู่นะ ผมก็เพิ่งโหลดมาแล้วก็เพิ่งเอามาเล่นเมื่อตะกี้นี่เองฮะ ปึ๊บอ้าว เป็นอะไรตอนคืนซะงั้นล่ะ แป๊บหนึ่งนะ ผมปรับก่อน ที่อยากใช้คำสั่ง แต่ยังไงก็ได้ใช้อยู่นั่น ปรับมาแม่งวงจรอะไรวะเนี่ย เปิดแล้วเจอวงจรปั๊บเออ Welcome letter tv THAI เซิร์ฟเวอร์ letter tv THAI เออ เข้าใจสร้างให้กู มาก่อน กระพริบไหมฮะ เอ้าไม่กระพริบ นี่ไง อู้ ใช้ได้นะ ไหนลองเปลี่ยนโหมดดิ อ้าวได้นี่ ไม่กระพริบ ลื่นขึ้นด้วยนะ ดูดิ Welcome letter tv THAI เซิร์ฟเวอร์เออ เข้าใจเล่นนะกู เปลี่ยนกลับก่อน สีใช่ไหมครับ เออ ใช่ Creative นี่นะมาครับที่ผมจะมา ที่ผมจะมา เออ ที่ผมจะมาแจกนะ คือไหมครับ หนึ่งจุดศูนย์จุดห้าจุดสาม นะฮะ นี่ง่ายๆนะ งั้นครั้งนี้ก็คงจะขอจบคลิปกับท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วนะ